สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันกับหมอซีเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน เรามาดูกันนะคะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน เจ็ด วันนี้คือเรื่องอะไร ก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไป ถ้าฟังแล้วอึดอัด ฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางเลย ทั้งการรับชมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ โอเค เรามาดูตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนเนาะ เดี๋ยวหมอซีจะใช้ไพ่ Wisdom of the Oracle นะคะ ก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็หากมีสิ่งใดจะต้องได้รับรู้ จะต้องได้เปิดเผยออกมา ก็ขอให้เปิดเผยออกมาทางหน้าไพ่นะคะ อะไรที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง แล้วก็หากก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย อ่ะ มาดูตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนว่าเป็นใครกันบ้างอืม ตอนนี้เป็นคนที่ฝึกปฏิบัติแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองนะคะ กลับเข้ามาข้างในนะคะ ดูฝึกปฏิบัติ กลับมาอยู่กับเป็นความมาซีสัมผัสถึงพลังงานของความชุ่มเย็น ความเบา ความโปร่งโล่งเบาสบายเลยนะคะ ในตอนนี้เนาะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ อืมพลังงานของหยิน เป็นพลังงานของความอบอุ่น พลังงานของเฟมินีนเนาะ พลังงานของผู้ให้ พลังงานของความเมตตา พลังงานของความปรารถนาดี พลังงานที่เป็นกระแสพลังงานที่ส่งออกไป เป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ความงดงาม และความอบอุ่นนะ พลังงานวันนี้เนี่ยใครที่เข้ามาสัมผัสพลังงานของคุณเขาก็จะพลังงานของคุณมันจะไปกระทบและเขาจะสัมผัสได้ เขาจะรู้สึกอบอุ่นเวลาที่ได้พูดคุยกับคุณ หรือว่าได้อยู่ใกล้ๆคุณ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่ามัน เออ ประมาณเนี้ย <laughs> ชุ่มเย็นนะคะ ใช่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเลื่อนมิตินะคะ ตอนนี้มีการปรับระดับพลังงาน คุณกำลังก้าวสู่กะ เข้าสู่การเลื่อนมิติขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ มีการสลายมิติเก่า แล้วก็ปรับยกขึ้นไป มีการยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนนะคะ ก็คือกำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่โลกใบใหม่ของคุณนะคะ อืม อ่า เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า ก่อนหน้านี้ไปเจอช่วงจังหวะที่มันดำดิ่งอยู่หรือเปล่าไม่รู้ Dark Night of the Soul หรือว่าค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณใช่ไหมคะ คุณอาจจะไปเจอตรงนี้มาหรือเปล่า เจอ อาจจะไปเจอบทเรียนกรรมที่มันหนัก มันหน่วงเข้ามาเพื่อให้คุณได้เคลียร์ชำระล้าง คุณอาจจะไปเจอสถานการณ์นั้นก็ได้ แล้วพอคุณเคลียร์ได้แล้วมันมีการเลื่อนระดับเลื่อนมิติ การจะได้เลื่อนระดับเลื่อนมิติ ยกระดับพลังงานในการ อ่า สั่นสะเทือนความถี่เนี่ย มันจะต้องมีการเคลียร์ ฮะ มันจะไม่ใช่เป็นการกอดไว้ ไม่ใช่เป็นการมองโลกในแง่บวกนะคะ แต่มันเป็นการยอมรับกับบทเรียนกรรมนั้น เรียนรู้กับตรงนั้นให้เข้าใจ แล้วมันจะสลายไปอะค่ะ ไอ้ตัวกรรมที่มันคุมมันครอบเนาะ พอคุณสลายเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือน หรือว่ามีการเลื่อนมิติเลื่อนระดับ เนี่ยค่ะ ทีนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะก้าวกระโดดแล้ว หลังจากนี้ รอดูนะคะ ชีวิตของคุณหลังจากนี้นะ อืม เพราะมองว่าคุณน่าจะไปเจออะไรมาเยอะเหมือนกัน แต่คุณก็ยังคงไว้ด้วยความพลังงานของความเมตตา อืม นะคะ คุณยังคงไว้อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรเข้ามาทำร้ายทำลายเสียด เสียด เขาเรียกว่าอะไร แรงเสียดทานต่างๆที่เข้ามา ความทุกข์ เอ่อ ทุกข์ระทมหรือกับผู้คนต่างๆนะคะ คุณก็ยังคงไว้ซึ่งความเมตตา หมายถึงว่าพอคุณเคลียร์ทุกอย่าง สภาวะทุกอย่างได้ การจะเข้าสู่ความเมตตาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการไปบอกตัวเองว่า เออ เธอต้องเมตตา เธอต้องปรารถนาดี ไม่ใช่นะคะ แต่มันคือการดับความเกลียด ยอมรับถึงสภาวะของตัวเองที่เป็นความเกลียด ความอคติ ความไม่ชอบ ความอาฆาตมาตร้าย หาจุดที่มันดำดิ่งที่สุดของตัวเราเองอะค่ะ การด้อยค่า การหมดคุณค่าในตัวเอง ความโศกเศร้าเสียใจต่างๆ มันจะต้องเคลียร์สภาวะเหล่านี้ก่อน แล้วมันถึงจะเห็นความพลังงานของความเมตตาของเราจริงๆ และถึงเวลาที่คุณจะเข้าสู่ชีวิตคุณกำลังจะพุ่งทะยาน ใครที่เข้ามาชมคลิปหมอซีในวันนี้นะคะ ชีวิตคุณกำลังจะพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะฉุดและหยุดยั้งคุณได้เห็นไหมคะ เหมือนเสือที่มันแบบจะไปด้วยความรวดเร็ว แล้วก็เส้นชัยของคุณอยู่ตรงนี้ มันถึงแล้วอะมั้ง <laughs> น่าจะถึงแล้วนะคะ แต่รอแค่ให้ภาพมันปรากฏขึ้นมาให้คุณเห็นอย่างชัดเจนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูข่าวดีของคุณละกันนะคะหมอซีจะเปิดไพ่ทาโร่เลยละกันนะคะเรา ไม่ยาวนะคะวันนี้ไปแบบสั้นๆ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในกี่วันนะเจ็ดวันนี้ King of Swords ขึ้นมา ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเจ็ดวันนี้นะคะ หนึ่งเลยหมอซีมองเห็นถึงว่า คุณจะได้ ตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่าง หรือเขาเรียกว่ามันเป็นทางแยกของคุณ เพราะทุกครั้งที่มันมีการตัดสินใจบางอย่างอะค่ะ เส้นไทม์ไลน์ชีวิตของคุณมันจะปรากฏขึ้นมาให้เห็น อันเนี้ยหมอซีมองว่ามันจะมีการเลือกเดินเส้นทางใหม่ จาก จากการได้ตัดสินใจ อาจจะมีบางอย่างเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่การเลือกหรือการตัดสินใจในครั้งนี้มันจะต้องใช้ ทั้งสามอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ร่างกายจิตใจแล้วจิตวิญญาณ อย่าไปทางใดทางหนึ่งแล้วคุณจะเลือกถูกทางเนาะ The Tower <laughs> เอ่อ ข่าวดีแต่ขึ้น The Tower แสดงว่า มันจะมีการ ได้ตัดสินใจก็ได้นะคะ เป็นการตัดสินใจ เป็นการตัดออก เป็นการเคลียร์คัท เป็นการตัดจบก็ได้ อย่างกระทันหัน มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น หรือคุณจะได้รับรู้รับทราบบางอย่างแล้วทำให้คุณได้เคลียร์คัท ตัดสินใจ หรือตัดออก หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันพันด่วน กระทันหัน เลยอะค่ะ เรื่องนี้จะเข้ามาแบบโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้ง ตั้งตัว แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นการสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเพื่อให้คุณ เอ่อ ได้ไปสู่เส้นทางของคุณจริงๆอะค่ะ เส้นทางของชัยชนะของคุณอะนะคะ ห้าไม้เท้าขึ้นมาด้วย อะไรอีก อืม หมอซีมองเห็นถึงว่ามันจะมีบาง แต่มันเป็นข่าวดีนะ <laughs> มันเป็น The Tower มันมีห้าไม้เท้าคือไพ่ของความขัดแย้ง การ การทะเลาะกันก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ของ <coughs> คุณมีประเด็นกับหุ้นส่วนไหม กับคนที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะ อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ หรือกับกลุ่มกับทีม กับเพื่อนประมาณนี้ค่ะ กับคู่ค้าหรืออะไรก็ตามแต่นะ เอ่อ มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้น จะมีการขัดแย้ง ขัดผลประโยชน์ หรือไม่ลงรอยกัน มีเกณฑ์อาจจะทะเลาะกัน หรือแบบ แบบมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในกลุ่มในทีมในหุ้นส่วนในอะไรประมาณนี้ค่ะ กับเพื่อนก็ได้เนาะ แต่การเกิดขึ้นในครั้งเนี้ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเพื่อนๆเลยนะคะ มันเป็นข่าวดีนะ การเกิดตรงนี้ขึ้นในครั้งเนี้ย มันจะทำให้คุณตัดสินใจหรือเลือกอะไรบางอย่างได้ง่าย แสดงว่าตอนนี้มันอาจจะมีบางอย่างที่มันคลุมเครือ อาจจะยังไม่ชัดเจน อาจจะยังไม่ เส้นทางมันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเปิดออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่การเกิดครั้งนี้ขึ้นน่ะ มันจะเกิด มันจะทำให้คุณน่ะเลือกเส้นทาง หรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้อย่างชัดเจน แต่ตรงเนี้ยมันเป็นข่าวดีนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นข่าวดีของคุณนะคะ เหมือนคุณจะได้รับรู้รับทราบบางอย่างจากเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น ความจริงบางอย่างจะเปิด จะเปิดเผยหรือว่าประกาศออกมาให้คุณได้รับรู้รับทราบ หรือความจริงของใครบางคนหรืออะไรบางอย่างอ่ะ จะเป็นที่ประจักษ์รู้แจ้งกับผู้คน คนจะได้เห็นบางอย่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่ะ เพราะมันเป็นข่าวดีถูกไหมคะ แต่มันจะเหมือนมีการไฟกันก่อนอ่ะ อาจจะมีเกณฑ์ถึงทะเลาะหรือมีปากมีเสียงกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ข่าวดี <chuckles> อ่ะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีแหละ ข่าวดีสำหรับคุณแหละ อืม สิบเหรียญ สองดาบ โอเค อืม เพราะว่าสิ่งนี้คือ พลังงานของเพื่อนๆน่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการ การคัดแยก การคัดคน การคัดกรอง จัดกลุ่มใช่ไหมคะ อ่า มันเหมือนกับ <clears throat> สิ่งที่มันยังบล็อกเรื่องของเงิน <laughs> สิ่งที่มันบล็อกเรื่องเรื่องของเงินของคุณน่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหม สิบเหรียญแล้วก็สองดาบ มันยังมีประเด็นนะฮะ อ่า ที่เกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับหุ้นส่วน เกี่ยวกับกลุ่ม เกี่ยวกับทีมของคุณเนี่ย ที่มันยังไม่ได้เคลียร์ กับความสัมพันธ์ นั่นแหละค่ะ ที่มันยังไม่ได้เคลียร์ เส้นที่มันบล็อกอยู่นะ แต่ทีนี้ข่าวดีของคุณอ่ะ คุณจะได้เคลียร์ เคลียร์คัท คุณจะได้เข้าใจ พอมัน clear cut แล้วมันจะเป็นเส้นทางใหม่ มันจะเปิดออก แล้วการเงินของคุณมันจะเปิดออก อันนี้คือข่าวดี แล้วคุณจะได้รับสิบเหรียญ แต่ต้อง เหมือนมันจะต้องเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นก่อน เพื่อเคลียร์ แล้วก็จะได้รับตรงนี้นะคะ อืม มันจะต้องเคลียร์ออก มันจะต้องถอดถอนออก อย่างที่บอกว่าการจะเคลียร์ได้ การจะถอนได้ มันก็จะต้องเจอเหตุและปัจจัย อันนี้คุณจะเจอเหตุและปัจจัย แล้วคุณจะเคลียร์ตรงนี้ได้นะคะ แต่มองว่าคุณเอาอยู่ มันเป็นเรื่องของ เอ่อ การให้การรับด้วยนะคะ ความใจดีด้วยเห็นไหมคะ Queen of Cup นะ ก็อย่างที่บอกคลิปก่อนๆที่เคยบอกเนาะว่าบางทีเราก็ถูกใช้ความใจดี ถูกเอาเปรียบได้ คุณจะปลดล็อกตรงนี้ คุณจะถอดถอน คุณจะเคลียร์ตรงนี้ออกได้ และทรัพย์คุณ สิบเหรียญของคุณเนี่ย มันจะเปิดออกนะคะ ข่าวดีใน เจ็ด วันนี้นะคะ โอเค อ่ะ ขอดูอีกหน่อยหนึ่งนะคะบรรยากาศดี ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นน่ะ เหมือนคุณจะได้ไปพักผ่อน เนี่ยค่ะ เหมือนคุณจะได้ผ่อนคลาย จะได้รีแลกซ์ ไปอยู่ในที่บรรยากาศที่มันดีๆ ได้พักผ่อนจริงๆสักทีประมาณเนี้ย เหมือนก่อนหน้านี้ดูเหนื่อยเนาะ ไม่ ไม่ได้พักผ่อนเลยประมาณเนี้ย อันนี้คุณจะได้ออกพักผ่อนนะ ถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวก็จะได้ออกท่องเที่ยวนะคะ จะได้ออกไปพักผ่อนจริงๆ ในบรรยากาศที่มันดีๆอะค่ะ อืม นะคะ อันนี้อยากไปไหนกันหรือเปล่านะคะ อันนี้คุณจะได้ไปนะ แล้วก็ เอ่อ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้น มันมีวิชาความรู้บางอย่างของคุณที่ติดตัวมานะคะ มันมีความรู้บางอย่างที่ติดตัวคุณมาแล้วคุณถึงเวลาที่คุณจะต้องได้เอาออกมาใช้แล้ว แล้วก็ถ้าหมอซีจะมองใน step level ถัดไปของคุณนะคะ ที่จริงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยไม่ได้น่ากังวลสำหรับเพื่อนๆเลย มีทั้งความโชคดีเข้ามาด้วยเห็นไหมคะ เป็นพลังงานของความโชคดี เข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย แม้แต่เรื่องของโชคลาภก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ ในเจ็ดวันนี้มีเรื่องของโชคลาภมีความโชคดีเข้ามาได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบจากความโชคดีนั่นแหละค่ะ อยู่ดีๆก็ได้ มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะคะ พลังงานวันนี้เนาะ นะคะ คุณอาจจะได้ตรงนี้มามันเลยทำให้แบบ อ่า อะไรมันก็คลายออก มันก็เบา เบาอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ มันมีเสริมความงาม คุณหลังจากดูคลิปหมอซีอ่ะ คุณอาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ธาตุดินเสียหายถูกไหม เรื่องของสุขภาพ เรื่องของน้ำหนัก ปวดเข่า ปวดข้อต่างๆ เราไม่เคยได้กลับมาดูแลร่างกายเลยเนี่ย ต้องกลับมาดูแลร่างกายนะคะ เพราะว่ามัน มันกระทบต่อเรื่องของพลังงานของคุณด้วยนะคะ มันทำให้คุณอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าใครที่ฝึกปฏิบัติอยู่แล้วถูกไหมคะ ถ้ายังไม่มีสมาธิมากพอหรือเขาเรียกว่าทำสมาธิไม่ค่อยได้หรือเข้าลึกไม่ได้อาจจะเป็นเพราะร่างกายก็ได้นะคะ วันนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกินหรือแม้แต่เรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาที่ถูกจริตกับเราเนาะแต่หมอซีรู้สึกว่าเพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่ทำสมาธิอยู่แล้วอยู่กับลมหายใจพลังงานโปร่งโล่งเบาสบายแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันยังเข้าลึกไม่ได้อะอาจจะเกิดมาจากร่างกายก็ได้นะคะที่ทำให้เราแบบไม่มีสมาธิเข้าเข้าสมาธิลึกไม่ได้ อืม แล้วทีนี้มันเหมือนกับ มันมีบางสิ่งบางอย่าง เขาเรียกว่าบทเรียนต่อไปของคุณน่ะ มันมีเรื่องของการของคำสาบาน อืม ถ้าหมอซีจะดูเรื่องของในการปลดล็อกในสเต็ปต่อไปนะ คำสาบานเนี่ย เอ่อ ความผูกพัน หรือเขาเรียกกรีดเลือดแบบเพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นคำมั่นสัญญา เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นการลงคาถาลงมนต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง บทเรียนต่อไปของคุณนะอาจจะต้องเข้าไปแตะในเรื่องนี้ เห็นไหมคะ มันมีเรื่องของการถ่ายทอดวิชา แต่ว่าบทเรียนที่จะต้องไปปลดล็อกเนี่ย ที่จริงมันเกี่ยวกับการที่เราไปเจอตรงเนี้ย เราไปเจอเพื่อให้เราดึงวิชาองค์ความรู้ขึ้นมา สถานการณ์ก็จะนำพาเราไป ครูครูบาอาจารย์ก็จะนำพาเราไป อันนี้มองว่าคุณอาจจะได้รับวิชาองค์ความรู้บางอย่างหลังหลังจากนี้ แต่มันเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ย คำมั่นสัญญาการสาบาน การถอดถอนตรงเนี้ย ซึ่งบางครั้งอะคำมั่นสัญญาหรือตัวที่มันเป็นการ ไปทำพันธะบางอย่างเนี่ย มันเป็นรหัส การจะปลดล็อกก็ต้องเข้ารหัสเช่นเดียวกัน มันเลยจำเป็นจะต้องไปรับองค์วิชาความรู้บางอย่างเพื่อมาปลดล็อกรหัสตรงนี้ได้ นะคะ หนึ่ง คุณอาจจะต้องเข้าไปปลดล็อกตรงนี้ หรือสอง คุณมีหน้าที่ในการปลดล็อกตรงนี้ก็ได้ ซึ่งต้องเข้าไปรับวิชาความรู้ตรงนี้ เดี๋ยวครูครูบาอาจารย์เขาก็จะชี้นำทางไป แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาด้วย เหมือนหลังจากนี้คุณอาจจะต้องเข้าสู่จุดของการเปิดเผยตัวตน หรือว่าจะต้องเป็นที่รู้จัก จะต้องมีชื่อเสียง จะต้องออกไปพบปะพบเจอผู้คน เดี๋ยวครูครูบาอาจารย์แนะจึงแนะนำให้คุณเหมือนกับ กลับมาดูแลร่างกาย กลับมาทำให้แบบมัน smart มันแบบดูดี มันพลังงาน energy ที่ดีนะคะ เหมือนจะได้ออกไปพบเจอผู้คน นะคะ ต้องกลับมาดูแลตรงนี้ใน ใน ใน step ต่อไปของคุณ นะคะ อ่า ส่วนเรื่องของทรัพย์เงินทองไม่น่ากังวล เพราะความโชคดีขึ้นมา มันมาได้หมดเลยทุกทิศทางนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อืม เพิ่มเติมไหม อีกสักหน่อยก็ได้ ในอีกเจ็ดวันนี้นะคะ อืม หัวใจของคุณเหมือนจะผลิบานอีกครั้งหนึ่งเนาะ หัวใจของคุณเหมือนมันจะผลิบานอีกครั้งหนึ่ง มันกำลังจะมีเขาเรียกว่าการก่อเกิดความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เห็นไหมคะ ผลิบานขึ้นมานะคะ อืม อืม แล้วก็จริงๆแล้วพลังงานของคุณเนี่ย แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้เปิดเผยนะ มันขึ้นความลับขึ้นมา จริงๆหัวใจของคุณเนี่ยเหมือนจะเป็นหัวใจที่ไร้ใจแล้วนะ หัวใจที่เย็นชา นะคะ อืม คุณอาจจะไม่ได้ต้องการใครที่ เข้ามาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าคุณจะเจอนะ ในเจ็ดวันเนี้ย เหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างทำให้ คือถ้าเป็น ถ้าเป็นในเรื่องของคู่รักนะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณจะสัมผัสได้ด้วยหัวใจของคุณ เหมือนหัวใจของคุณจริงๆมันจะ ถ้าไม่ใช่คนของ ของคุณจริงๆอ่ะ มันเหมือนถูก อ่า รูดซิปไว้อะ แล้วก็เป็นความลับด้วยนะ เรื่องของความคู่รักเอาจริงๆ แล้วถ้าจะมาดูดวงหรือมาดูไพ่เรื่องของความรักเนี่ย เป็นอะไรที่เราจะต้องได้เรียนรู้ ส่วนมากไพ่จะ ไพ่จะไม่ค่อยบอกอะไรจริงๆนะคะ มันจะต้องเรียนรู้ เพราะว่าคนที่ใช่จริงๆ หัวใจของเราอะ เซนส์สัมผัสข้างในของเราจะสัมผัสได้ว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ อันนี้มองว่าในเจ็ดวันเนี้ยข่าวดีที่จะเกิดขึ้นน่ะ คุณจะเจอใครบางคน แต่ให้คุณใช้ใจสัมผัสดูนะคะ ว่าคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่า อาจจะมีตัวหลอกมาก็ได้ แต่ว่า เพราะถ้าคนที่ไม่ใช่อะ หัวใจของคุณมันเหมือนเป็นหัวใจน้ำแข็งอะ หัวใจที่เย็นชา ถ้าคนที่ไม่ได้ใช่จริงๆนะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าคนที่ใช่อะ หัวใจของคุณมันจะเหมือนกับ มันกำลัง เหมือนมีบางอย่างที่มันผลิออกมาจากหัวใจของคุณ เหมือนมีดอกไม้ดอกกุหลาบที่มันผลิออกมา จนมันล้นมันเต็ม จนคุณรู้สึกแบบสัมผัสได้ว่านี่แหละคือคนที่ใช่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเจ็ดวัน เพราะดูแล้วของคุณเนี่ยดูหัวใจเย็นชา อาจจะรักใครไม่เป็นก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะรอใครบางคนที่เป็นคนของคุณจริงๆ มันเลยถูกเก็บไว้ไม่ให้แบบ เปิดรับใครจริงๆ แต่ในเจ็ดวันเนี้ย <laughs> เจ็ดวันเองนะ <laughs> ก็นะ เจ็ดวันฟังเพื่อความสนุกเนาะ ใครจะเข้ามาเจ็ดวันถูกไหม แต่ในเจ็ดวันเนี้ย เออ ถ้าจากไพ่นะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นน่ะ หัวใจของคุณจะผลิบานอีกครั้งหนึ่ง คุณจะเจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจคุณเหมือน อ่า มันเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่คุณรอคอยก็ได้ เป็นความรู้สึกที่คุณรอคอยก็ได้กับสิ่งนี้ ประมาณนี้นะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ วันนี้ก็หมอซีก็ไปแล้วนะคะ เจอกันในรอบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ